โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย
桜花祭始まるわよ。
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินของ Capheny กันเนาะ ก็ช่วงนี้อาจจะรีวิวสกิน carry เยอะหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้ แอบชอบเล่น carry มากกว่าเนาะ โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูสกินของ Capheny สกินนี้กันเลยเนาะ โอเคครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เข้ามาดูในตัวเกมกันเนาะสำหรับสกินนี้ของ Capheny เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนของนิดนึง เอาเป็น นี่แล้วกัน มูรามาสะเนาะ ใช่มูรามาสะปะจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเนาะ สกินนี้ก็น่ารักนะสำหรับสกินนี้ของ Capheny ช่วงนี้อินเล่น carry เป็นพิเศษ <laughs> เดี๋ยวน่าจะต้องกลับมาเล่น mage บ้างละ เดี๋ยวหาเวลาเล่นก่อน ช่วงนี้น่าจะมีแต่เล่น carry แหละเนาะ ชอบช่วงนี้น่ารัก สกิน Capheny สกินนี้ก็น่ารักนะ ช่วงนี้ ยิงออกมาเป็นกีบซากุระ เป็นกีบซากุระที่เป็นเหมือนกระสุนปืนกลเลย ก็ดูโหดดีเหมือนกันนะ อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวนะโดนเดี๋ยวสลับแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์มังกรก่อน ฮึบฮึบ ชึบชึบ เอ๊ะ จะโดนลาดปะเนี่ย ทำไม feel มันเหมือนจะโดนลาดเลยฮะ เอ้ย โดนลัดจริงด้วยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
祭りはまだまだこれからよ。
โอ้ยเละแน่เลยอ่ะโอ้ โอ้ยความโลภเป็นเหตุโอ้เพนฟักเพนไม่ถึงอ่ะเพน โอ้ยอย่าโลภทุกคน โลภไปหน่อย
祭りに妖怪が紛れ込むなんて
โอ้ยเปิดมาอย่างแย่เลยอ่ะ
絶対に許さない
เพนทำดี โอเคโอเคกำลังขึ้นไปนะแป๊บนึง โอ้ยไม่น่าโลภเลยเสียดาย เคมาแล้วมาแล้ว ฮึบ นี่เนี่ย
この銃の桜色、綺麗でしょ？
ฮึบฮึบฮึบ โอ้ skin คิวปิดอันนี้ก็น่ารักนะของเทลจริงๆเราเอา skin คิวปิดไปแลกไปในนี่แล้วไง แลกเป็น skin ที่เป็นมิโกะจิ้งจอกแล้วอะ เอาใครจะได้นกก่อนกันเอาไงเอาไง
春の匂いが満ち溢れているわ。
เราก็ไม่กล้าเดี๋ยวโดนลาดอีก ไม่เอาแล้ว
祭りはまだまだこれから
นี่เนี่ย เจอ ulti หน่อยนี่นี่นี่เกลี้ยง
よ。
อ๋อทารอนไม่ใช่มูรามาสะมูรามาสะมันเจาะเกาะนี่หว่าโทษโทษโทษเราจำผิด เฮ้ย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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เยี่ยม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  เราสงสัยต้องเปลี่ยนให้เป็นเลือกเป้าหมายได้ละ
ってば、
เลือกเป้าหมายไม่ได้มันยากจัง
どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
โอ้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 เกือบแล้วเกือบเกือบ เฮ้ยนี่เนี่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 ย อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาออกไปซะแล้ว เอ้ยทำดีเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเอ้าเดี๋ยว มันไปไม่ได้ โอ้ยซาต้าซาต้า
桜が舞い散る中、
มาแล้วมาแล้วมาช่วยมาช่วยติเลยนี่เลย โอ้ยอีกนิดเดียวเองอุ้ยเก่งอ่ะทีมเราไม่มีใครตายเลยอ่ะสุดสุดมาก เฮ้ย มีเราแจกไปคนนึงโอ้ยเสียดาย พลาดไปตอนแรกนิดเดียวไม่น่าโลภเลย
祭りはまだまだこれからよ。
อ้าวไปหนึ่งแฮะ ฟินิกไปแฮะ
この銃の桜色、
เอ้ยเหนื่อย
綺麗でしょ？特注なんだから。
<laughs> แล้วก็สนุกดีสนุกดี รอ ออกทารอนทารอน อะไรทารอนจะออกโอ้เห็นนะอ่ะแข่งแข่งแข่ง
祭りの始まりよ。
นี่เราได้
桜の洗礼を受けなさい。
<laughs> ว้าว ปิ๋วเลยอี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 
春の匂いが満ち溢れているわ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ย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  โอ้ เละเลย ว้าว
私は Capheny、
เฮ้ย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 
人類共同発展委員会の理事長よ。
เอาไงเอาไง
好きなものは抹茶とアニメ。どうぞよろしく。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบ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  น่ากลัวจริงๆเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 เยี่ยม ลาดได้ดี <laughs> เฮ้ยนิดเดียว เยี่ยมเฉียบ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 ใช้ได้ใช้ได้ มาอีกมาสิมา พร้อมนะพร้อมพร้อมมาก <laughs> พร้อมลาด <laughs> โอ้โหโอ้ยโอ้ย นี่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 ยิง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 
桜が舞い散る中、お花見ができたら素敵ね。
ยิงยิงยิง นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ปรากฏโดนลาด <laughs> ลาดช็อต ฮึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
祭りの始まりよ。
เออเออเออโอเค
この銃の桜色、
โอ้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 
綺麗でしょ？
กี้เหมือนเห็นในพุ่ม
特注なんだから。
น่ะซานิ จะเข้ามาปะเนี่ย โอ้โอ้ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันจริงด้วยโอ้โหโดนแน่เลย เดี๋ยวปัดก่อน
祭りはまだまだこれからよ。
โอ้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 ช่วยได้ไหมเนี่ยไม่น่าไหวนะ
An ally has been defeated.
โอ้ยนิดเดียวเองเสียดายจัง
祭りの
โอ้เละไม่น่าเลยนิดเดียวเองตอนนี้นิดเดียวเองอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเทลเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยเหนื่อย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเสียดายจัง เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันโอ้ดูคีปตีเข้าไป ความแรงขีเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอความแรงขี โอเค
祭りに妖怪が紛れ込むなんて
มาพร้อมปืนใหญ่ โอ้เสียดาย
絶対に許さないわ。
เอาใหม่เอาใหม่รอบหน้าใหม่ เหนื่อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าเป็นเทลแล้วจะเจ๋งขนาดนั้นเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ <laughs> ชุบ
お父様ってば、
เออเหนื่อย
どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
เออมาแล้วมาแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้นี่เลย เยี่ยม
Defeated.
โอ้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  เยี่ยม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 ไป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 ต่อต่อต่อ ได้แล้ว ธรรมดาที่ไหนล่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะนี่ธรรมดาที่ไหนล่ะโอ้ย เกือบแล้วเกือบเข้าวงไปแล้ว เฮ้ยเหนื่อย <laughs> นี่เราชอบตอนวิ่งมากเลยมีกระต่ายโมจิออกมาวิ่งรอบๆด้วยน่ารัก
私はCapheny、人類共同発展委員会の理事長よ。好きなものは抹茶とアニメ。どうぞよろしく。
โอเคป้อมจะแตกไหมจะแตกไหมอื้อ โอเคไป ไปไหนกันต่อนะ
桜が舞い散る中、
ทึบฮึบ
お花見ができたら素敵ね。
ฮึบฮึบโอ้ฟินิกมา เฮ้ยเราได้เริ่มได้ทีละป้อมสองป้อมแล้วไปไปไป ฮึบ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 อีกนิดนึง ปุ้งอุ้ยโทษลืม เกือบลืมดูสัญญาณ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่โอ้ยรอดปะไม่รอด โอ้ยอันตีโดนเก็บเลยเสียดายจังไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว มาสิเข้ามาโอ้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 เกือบแล้วเกือบแล้ว
春の匂いが満ち溢れているわ。
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอ้ย ฮึบฮึบ โอ้ย โอเค ไปดันป้อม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  เออ แรงอยู่นะ โอ้โอ้โอ้
Your team has destroyed
โอ้คิดว่าตะกี้แบบจับได้จะเข้าซะอีกเออเออเออเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอ้ยเหนื่อยจังโอ้โอ้ข้างล่างวอลขาด คู่แขนคู่แขน
Tower has been destroyed.
เดี๋ยววอลขาดเจอเรา เออเอาไงดีเดี๋ยวหนีไปแล้วนี่เฮ้ยเราว่าอยู่พุ่มหนีเปล่าแต่ไม่กล้าเข้าอ่ะ
この春の桜色
เฮ้ยเอาไงดีอ่ะลองไปเผชิญดู
綺麗でしょ？
ช่างเถอะไม่เจอมั้ง
特注なんだから。
เฮ้ยเหนื่อย ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดนี่เลยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
祭りはまだまだこれから
เฮ้ยเหนื่อย โอ้ย ยังมีระยะจะทำอะไรก็ได้เหรอเทลฮะ เออ เออเออวอลขาดวอลขาดวอลขาด โอ้โหโอ้โห ต้องยืนเรียนดีๆแหละเออเยี่ยมโหอยากเก็บวอลขาดจัง ระยะไม่ถึงถ้าเป็นเทลน่าจะถึงเมื่อกี้
Defeated.
お父さんってば、
โอเคอย่างน้อยก็ได้คิว
先輩の山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
โอเคงั้นเดี๋ยวตีป้อมรอแล้วกันอื้อ
Team has destroyed a tower.
อื้อ อื้อ อื้อ
An enemy has been defeated.
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเออไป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 
Your team
เฮ้ยเหนื่อย
destroyed a tower.
私は
ตีป้อมยังเหนื่อยขนาดนี้อื้อ
人類共同発展委員会の理事長よ。
อื้อ โอ้โอ้โอ้ย
好きなものは抹茶とアニメ。
ระยะระยะ โอ้โอ้โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โอ้ย เออหลบทันเกือบเลวเกือบเลว
祭りはまだまだこれから。
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ต้องหนีก่อนโอ้โอ้โอ้ยโทษเออไปไม่ได้
An ally has been defeated.
โทษนะโทษนะทำช่วยไม่ได้จริงโอเคมา เดินคู่เทนไปแล้วกันมาง่ายดี อู้
桜が舞い散る中、
เอ้ย
ができたら
นี่ไหมเอ้ย
桜の
เอ้ย
Ultimate.
คิดว่าเป็นเทลได้ระยะทำอะไรก็ได้แล้ว
Ultimate.
ดีละเพนเก็บไป เอ้ยเอ้ยวอลขาดวอลขาดโอ้โห เอ้ย เกือบแล้ว
Onslaught.
เฮ้ยเหนื่อย ออกอะไรดีอ่ะ เออออกนี่กันป้องกันการตายเฮ้ยทีมเราเก็บหมดอะเฮ้ยธรรมดาธรรมดาที่ไหนล่ะดูท่าวาวท่าวาวโคตรน่ารัก ออกอะไรดีออกอะไรดี
Destroyed a
ฮึบฮึบฮึบออกอะไรดีนะ <laughs> เคมาแล้วมาแล้วกำลังวิ่งไปวิ่งเร็วมากดู <laughs> ปืนมันหนักอ่ะวิ่งเร็วๆเท่านี้แหละ
私はキャフ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ェニー、人類共同発展委員会の理事長よ。
มาช่วยแล้ว
好きなものは
เดี๋ยวเหมือนว่า Capheny จะมี skin อวกาศมาปะเหมือนเราเห็นอยู่น่าจะสวยอยู่นะแต่ไม่รู้มีเอฟเฟกต์หรือเปล่าสิเนาะ มีก็ดีนะก็น่ารักดีเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูมันจะเข้าเมื่อไหร่เนาะน่าจะเป็นวอลเลอร์ที่จริงประเทศอื่นเป็น Valor Pass ปะ ของเราน่าจะเป็นซื้อแยก <laughs> คุ้มหรือเปล่านะ <laughs> เราต้องคอยดูกันอีกทีนะเอาไหวไหมเพน เอาให้ได้สิโอเคโอเค อุตส่าห์ช่วยแล้วนะเพนเอ้ย เห็นเป็นป่าปะ เอ๊ะ อะไรผมยังไม่ได้ล็อกเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ได้มองตอนอเลสเตอร์แฮะ โอ้โอ้โอ้
祭りはまだまだこれからよ。
เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ อีคิดว่าบิดแล้วทำอะไรก็ได้แล้วนี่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 เยี่ยมเทน
Defeated.
นี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเค double kill เก่งมาก สุดยอด
この銃の桜色、綺麗でしょ？
เฮ้ยเหนื่อย
特注なんだから。
ไปต่อเฮ้ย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 วอลขาดห้าเป้าห้าไปเป้า แล้วก็ตีป้อมต่อไปเนาะพนักงานตีป้อม เฮ้ยจบได้เลยมั้งเนี่ยจบเลยจบเลยเดี๋ยวรีบตีให้เยี่ยม โอเคครับก็มาดูกันใครได้ MVP คงไม่ใช่เราหรอกมั้งตายเยอะไปหน่อย ได้ที่3ฮะชนะต่อเนื่องครั้งที่2เทนก็ไม่แปลกหรอก เทนก็โอเคอยู่นะเล่นดีอยู่เกมนี้เก่งมากครับ <laughs> โอเค เจ้าป่าเพลิน <laughs> ได้ 9.4 แฮะได้ที่2รองจากเพนโอเคเดี๋ยวดูไอเทมในเกม ก็โอเคแหละนี่ออกไม่ครบแล้วก็เข้าไฟ15ครั้งโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ใครสนใจ skin ของ Capheny มันก็จะเป็น skin ระดับ Ultimate เนาะก็น่าสนใจอยู่ใครสนใจก็ไม่แน่ใจว่าเปิดซื้อหรือเปล่านะเอ้ยถ้าเปิดขายหรือเปล่านะถ้าเปิดขายก็ลองไปซื้อมาได้นะ ราคาน่าจะประมาณ 1,200 คูปองหรือเปล่านะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะใช่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนพอใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้นนะ โอเคครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย